หนึ่งวันในเกม Digimon Master Online Thailand ครับ ผมทำอะไรบ้าง มาดูกัน อย่างแรกก็คือรับบัตรดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันกันคูมอน แล้วก็ชิ้นส่วนบัตร arena นะฮะ ที่เราต้องสะสมให้ครบเพื่อมาแลกบัตร และเก็บสะสมของนะฮะ เพื่อแลกต่างๆ แล้วก็ดันสี่สัตว์เทพนะฮะ นี่ฮะ เราก็จะมารับกันดองไว้ อันนี้ผมรับไปแล้วนะฮะ และในส่วนของตรงนี้ผมก็จะรับนะฮะ ก็ในส่วนของดันซูซานะฮะ เรายังลงไม่ได้เราก็ดองบัตรกันไว้ ต่อไปนะฮะ ดันเมลามอน เอาไว้ทำทูดิจิไว้กันนะฮะ รับหมด ดันต่อไป ที่เราจะไปกันก็คือ ดันสะพานนะฮะ เราก็จะดองบัตรไว้ ดันนี้เอาไว้เวลได้นะครับ ต่อไปดันแวมนะฮะ แวมเดมอนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อที่เขาประกาศกันนะฮะ ในเกมที่ผมจะใส่มา จะได้เข้าใจง่ายๆ เห็นแล้วจะได้เข้าใจกันนะฮะ เราก็เดินได้เลยฮะ พอเรามาถึงนี่เราไม่ต้องวาร์ปเดินตามผมมาได้เลย ต่อไปจะเป็นดันแวมนะฮะ จะอยู่ตรงนี้ เราก็รับบัตรดันไว้ เพื่อเราลงไหว เราต้องการของที่จะทำดูที่ไว้ เราก็มาลงกัน ต่อไปดันต่อไปกันเลย จะเป็นดันไหนเอ่ย นี่ฮะ เราก็จะมาไปรอบมอเทนนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ต้องมาดันเมทัลซีรามอนนะฮะ โดยเราจะว้ามาที่ป่าหุ่นเชิดนะฮะ เพื่อใกล้ต่อดัน โอเค ดันต่อไปฮะ ก็จะเป็นดันปีเอมอนนะฮะ นี่ฮะ ก็เดินตามผมมาได้เลย ระหว่างดันปีเอมอนฮะ เราก็จะรับ quest ด้วยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกว่า quest นี้เอาไว้ทำอะไร นี่ เราก็จะมาตี รับบัตรดันเสร็จเรามาตีปีเอมอนฮะ ลุยกันเลยอ่า ปีเอมอนก็ตุยไปเรียบร้อยฮะ ไป เราก็ไปส่ง quest ฮะ เราจะได้ของ quest มาหนึ่งชิ้น อ่า เราก็จะไปดันเดวิยากนะฮะ เดวิมอนยากไป let's go ดันนี้ก็จะให้ของมากมายฮะ ในการหมุนตู้ นี่ฮะ เราก็เลื่อนลงมา ก็จะมีวงเล็บสี่คน อ่า เราก็รับไปเลยในส่วนของบัตรดันที่ผมจะรับก็จะมีเท่านี้ฮะ เราไปดูต่อไปกันเลย ต่อไปก็คือ quest วันฮะ ของ Spiral Mountain อ่า ผมก็จะมาเริ่มต้นที่ตรงนี้ฮะ อ่า ที่ map ป่า ป่าแห่งการเริ่มต้นนะฮะ โดยเราจะมาตี กันตรงนี้เลย เราก็ทำไปทั้งหมดของ map นี้เลยนะฮะ อ่า มี quest วันของ Spiral Mountain นะฮะ map นี้มีเท่าไหร่ทำให้หมดฮะ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆฮะ เริ่มแต่ดัน เอ้ย เริ่มตั้งแต่ map นี้ฮะ ยาวๆครับ ทำไปเรื่อยๆ อ่า เออ พอเราเสร็จแล้วเราก็จะไป map อื่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่า let's go ต่อไปก็ป่าหุ่นเชิดฮะ ทำทุก quest นะฮะ เพื่อที่เราจะได้เก็บของ quest ฮะ ไปแลกเป็น อ่า ชิ้นส่วนการปกครองฮะ มาทำคีริงกัน คือมันใช้เยอะมากฮะ แล้วก็มีโอกาสที่เราทำเสร็จแล้ว มันจะไม่อัพขั้นให้เราด้วย อ่า อยู่ที่ดวงล้วนๆฮะ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บของกันด้วย อ่า เราก็ทำกันไปเรื่อยฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะฮะ ใช้เวลาแบบว่าทำ quest วันพวกนี้ไปกี่ชั่วโมงอะ ส่วนตัวของผมนะฮะ ทั้งทำ quest ทั้งวิ่งทัวร์ ทั้งทำอะไรนี่คือรวมๆแล้วกว่าจะเสร็จพวกนี้นะฮะ ผมใช้เวลาสี่ชั่วโมงฮะ เพราะแวะ แวะเยอะมากฮะ เดี๋ยวแวะไปทัวร์ เดี๋ยวแวะไปนู่นไปนี่คือสุดยอดฮะ แต่ก็ต้องทำฮะ สู้กันต่อไปครับทุกคน และยิ่ง patch นี้ฮะ เราได้ bug กันแบบว่าที่ปลดกันแบบ <laughs> เซิร์ฟ ก็ทำให้มีไฟในการเล่นเยอะขึ้นครับ ก็ลุยกันต่อไปครับทุกคนจบ map สุดท้ายที่จุดสิ้นสุดของฝันร้ายนะฮะ map นี้เราก็จะทำ quest เหมือนเดิมทั้งหมดเลย แล้ว map นี้นะฮะ ยังมีทัวร์คีริงด้วยนะฮะ เดี๋ยวไว้เราจะมาทำสอนวิ่งทัวร์กัน แต่ตอนนี้แค่ quest วันเราก็หมดเวลาไปเยอะมากฮะ อันนี้ผมตัดในส่วนของที่ผมวิ่ง quest วันแบบเนี้ยฮะ แต่ว่ามีทัวร์ศูนย์หก มีทัวร์นก มีทัวร์อะไรเกิดเงี้ย เราก็ต้องไปฮะ เพราะว่า <laughs> มันจำเป็นนะ เราต้องใช้ของฮะ อ่า ตอนนี้เราวิ่ง quest เสร็จแล้วเราก็มาจบที่รับบัตรดันตรงนี้ แล้วเราก็ไป ดูซิว่า อ่า เรามี craft พอไหมของเนี่ยที่จะเป็นของที่เราต้องใช้นะฮะ ตรงนาโนมอนเห็นไหมฮะ หนึ่งอันเราแลกได้สิบห้าอันฮะ เราก็แลกหมดเลย โดยหนึ่งวันเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ อ่า ทำไมถึงต้องทำเยอะขนาดนี้ อ่า เราไปดูกัน ว่ามันใช้เยอะขนาดไหน ของผมตอนนี้เลเวลห้าฮะ อ่า โอเค แล้วก็ติ๊กมาที่เลเวลห้าของเรา โอ้โห ใช้เยอะมากฮะ ผมไม่ได้ปล่อยหรือไปตี drop ไว้ฮะ ผมจะทำ quest วันแบบนี้ทุกวันสะสมเอาครับ เพราะผมไม่ชอบในการที่จะไปบอทไว้ เรากลัวคนยิงมากฮะ อืม ช่วงนี้นี่มือปืนเยอะฮะ ในเซิร์ฟ เนี่ยก็จะเป็นของต่างๆที่เราสะสมกันไว้ เพื่อที่จะไปทำกัน นะในต่อไปเราก็จะไปในส่วนของแว่นตาเทมเมอร์นะฮะ อ่า เราก็จะมาดูกันว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง อ่า อันนี้คือในส่วนของการ craft แว่นตาเทมเมอร์เราต้องใช้ตัวนี้นะฮะ นั่นคือพลังงานแห่งสันติภาพนะฮะ โดยเราจะต้องทำ quest วันกันอีกแล้ว เราก็ไปเลยฮะ ที่ map กลางคืนชินจูกุ แล้วก็มารับ quest ตรงนี้ฮะ เราก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะฮะ อ่า เราก็จะรับทั้งหมดเลยที่มีในส่วนของพลังแห่งสันติภาพครับ โอเค เรารับหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกันเลย เราก็จะกดไปที่ quest นะฮะ เพื่อที่จะรู้ว่าเราต้องไปแบบไหนอ่าเราไปแบบนี้กันก่อน let's go ก็จะวิ่งตามผมเลยก็ได้นะฮะ เราก็ให้ดูเวลาบอสเกิดนะอ่า บอสยังไม่เกิดนะฮะ ตอนนี้เราก็ไปตีตัวอื่นรอก่อนได้ครับ ที่อยู่ในแบบนี้ อ่า จะมีอยู่สามสี่ตัวฮะ ไปเราไปตัวตัวอื่นกันก่อนครับ let's go ก็แนะนำให้ใช้ดิจิมอนที่โคลนมาบ้างแล้วนะฮะ หรือโคลนเต็มๆ แล้วก็จะ quest ไวขึ้นครับ แต่ถ้าเราจะ quest ไปด้วย เวลไปด้วยก็ได้ครับ โดยที่เราจะเอาตัวดิจิมอนที่เวลยังไม่ตันนะฮะ ตอนนี้เราก็รอบอสเกิดกันครับ ระหว่างรอบอสเกิดฮะสำหรับคนที่เล่นมิโกะนะฮะ เราผมมี trick นะฮะ ก็คือเราจะกลับร่างเป็นเรนามอนนะฮะ แล้วก็แปลงเป็นซากุยามอนชินครับ เพื่อที่จะกด เอฟ สาม เป็น buff damage ให้เรานะฮะ เป็นเวลา สี่ นาที เสริม damage ฮะ เราก็ดูเวลาบอสครับว่าบอสจะเกิดเมื่อไหร่เราก็ใกล้ๆเกิดนะฮะเราก็กดใช้ได้เลยฮะเพราะ buff นี้มีเวลาสี่นาทีฮะเราก็กดเลยบอสจะเกิดแล้ว พอเรากด buff เสร็จเราก็กลับร่างเป็นเรนนามอนครับ เพื่อเตรียมตัวแปลงร่างเป็นมิโกะ แล้วเราก็จะได้ buff มิโกะตอนเราแปลงร่างเป็นมิโกะอีกทีนึงนะฮะ ก็ ดีฮะ เป็นตัวที่ แรงเอง มี buff ในตัวเอง อ่าแล้วตอนนี้บอสก็เกิดฮะ let's go ลุยครับ รีบตีเพื่อที่จะ เราต้องไปตีตัวอื่นอีกฮะ ระหว่างนี้ก็จะมีเพื่อนๆวิ่ง quest เหมือนกันฮะ เพราะว่า แว่นตาเทมเมอร์นี่ก็ของจำเป็นฮะโอเคเราก็วิ่งทำ quest ในแบบนี้ต่อไป นะพอเราตีเจ้าตัวนี้สิบห้าตัวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเดินออกไปทางนู้นฮะแล้วเลี้ยวขวาเราก็จะเจอดันนะฮะที่เราต้องลงผ่าน quest นะฮะ เราก็ไปกันเลยฮะ แล้วก็ดูก่อนนะว่า อืม map ไหน เราสามารถกดตัว L เพื่อเช็คได้นะฮะว่า quest เราจะเป็นแบบไหน อ่าแล้วผมก็มาที่นี่ รับบัตรดันฮะ เราให้หมดเลยแล้วเราก็ลงเลยฮะ ไปเริ่มจาก easy ก่อนเลยฮะ ก็ชิวๆฮะ ดันนี้ ดันนี้ drop seal ด้วยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น seal critical ฮะไปเราก็ลงกันต่อเลย สองดันฮะ ก็ดันนี้ไม่ได้ไม่ได้ลงยากฮะ ผมเคยเอาโอเมกามอนอันเทอร์เอ็กซ์มาลงก็ผ่านนะแต่ต้องกด buff นะ อ่า เราก็จะในส่วนของ แก่นแท้เดว่านะฮะ อ่า แล้วเราก็กลับมาเช็คที่ quest ของเราอีกครั้งหนึ่ง ว่าเราต้องไปที่ไหนกันต่อ อ่าเมทัลซีรามอนซีรามอน อืม ผมแนะนำให้มาเมทัลซีรามอนก่อนครับ แล้วก็เช็ค เช็คดูว่าบอสจะเกิดอีกกี่นาที เพราะว่าตัวเมทัลซีรามอนฮะ มันจะมี เอ่อ ในส่วนของ dungeon ที่เราต้องลงใน map นี้ด้วยฮะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมฮะ แปลงเป็นซาคุยามอนชินฮะ นี่ฮะ ผม drop seal มา โอเค ถือว่าเจ๋งอยู่ อ่ะ buff buff ให้ตัวเองเหมือนเดิมฮะ ของฟรีใช้ไปเถอะ อะไรที่แรง และจำเป็นทำให้เราไวทำให้หมดฮะ ไม่ว่าจะเป็นกด buff เอยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ตอนนี้ก็รอบอสเกิดฮะ ก็จะมีเพื่อนๆมารอตีฮะ ก็ดีครับ <laughs> ที่จะมีคนช่วยตีแล้วก็จะไวขึ้น แต่มันจะไม่ดีตรงถ้าเรามาไม่ทัน ก็ <laughs> ก็ต้องรอบอสตัวถัดไปฮะ เกิดแล้วลุยเลยฮะ ก็บอสมันจะมีเวลา มันจะติด buff ฮะ เวลาเกิดถึกสิบ สิบวิฮะ กัน damage เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เราก็เดินมาที่ ดันนี้เนี่ยฮะ จำเป็นต้อง buff นะครับ แล้วก็จำเป็นต้องเอาตัวที่ โหดประมาณนึงมาลง อ่า เนี่ยฮะ easy เราลงคนเดียวฮะ แต่ถ้าเป็นโหมดธรรมดา เราต้องลงสี่คนฮะ อันนี้ก็คือ easy ฮะ ชิวๆฮะ กดแบบ รัวๆแป๊บเดียว แต่พอเป็นตัวนี้ก็เลือดจะเพิ่มขึ้นมาสิบเท่าฮะ คูณสิบเข้าไปก็ เลือดมันเยอะฮะ ก็ตีไปฮะ มิโกโหมดระดับ U ไหวอยู่แล้วฮะ มีทั้ง buff damage มีทั้ง heal มีทั้งล้าง ล้าง debuff ชิวๆฮะ ถ้าใครมีมิโกะก็ สบายฮะ เล่นสบาย หรือใครมี เอ็กซ์ เซเว่น Superior Mode ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ฮะ damage ดีกว่านี้อีก อ่า ผมก็เรียบร้อยฮะ เดี๋ยว quest เสร็จแล้ว เราไปกันที่ป่าฮะ map ป่า เพราะว่ามีคนโข่งมานะฮะว่างูเกิดนะฮะ ถ้างูก็คือตัวนี้นะฮะ กดไปที่ Digimon Tamer นะฮะ แล้วก็มาที่เขตป่านะฮะ รับ quest แล้วก็ตีงูเนี่ยฮึบ อ่า เห็นไหม แล้วจีจิลามอนก็เกิดพอดีฮะ ผมก็ warp มาตี คือตัวไหนเกิดไปตีตัวนั้นก่อนนะฮะ ยิ่งงูนี่ยิ่งชั่วโมงละตัวฮะ ต่อไปก็ซูเซกับเมกิครับ มีคนเรียกตีมาพอดี ผมก็ลงเลย ก็ buff ให้เพื่อนไปลง ลงต้องลงเป็นตี้นะฮะ เมกิกับซูเซลงคนเดียว ไหวฮะ แต่นานนานนะฮะ ลงสี่คนแป๊บเดียวครับ เรา buff ให้เพื่อน เรา damage เมกิกับซูเซย้ำนะฮะ เราต้องลงทุกวันนะฮะ เพราะมันได้พลังแห่งสันติภาพ เวทละสี่อันนี้เยอะมากนะฮะ ตอนนี้ขั้นหนึ่งของผมใช้ยี่สิบห้าอันฮะ ตก ผมตกวันหนึ่งได้ประมาณยี่สิบกว่าอัน บางทีก็ไม่ถึงยี่สิบห้านะ แล้วแต่ความขยันผมจะมาส่ง quest ฮะ ส่งไปฮะรัวๆโอเค ผมก็จะแวะมาที่ออฟฟิศนะครับ เพื่อที่จะรับบัตรดัน ก็พื้นที่ปลอดภัยฮะ ดันแม่ ยังลงไม่ไหวหรอกฮะ ดันแม่ไป ต่อไปเราไปที่เขตพื้นที่เมฆครับ พลังแห่งสันติภาพฮะ เอามาทำแว่น อ่า เรา บอสตัวนี้จะเกิดทุกสิบห้านาทีนะครับ ก็ ต้องยืนเฝ้ากันเลยฮะ ก็แนะนำให้หาปาร์ตี้นะฮะ ถ้ามีคนอยู่เยอะ เพราะตัวนี้จะต่างจากตัวอื่นฮะ ที่เราต้องมีตี้ เราต้องมาแบบ ตัว first damage ต่อไปก็ ลง หาของทำ ดิจิไวท์ ดี อาร์ ครับ เราก็ต้องลงดันรับ quest วัน อันนี้ลงสี่คนนะฮะ แต่ว่า ถ้าใครมีมิโกะโหมด หรือตัวโหดๆก็ลงได้เลยฮะ คนเดียว อย่างผมฮะ ก็นานหน่อย ไม่เกิน น่าจะประมาณ สามสี่ นาทีฮะ ผมลง คนเดียววันละรอบ ดันนี้ ก็มีกดไก่วิบ้าง กดเพราะ <laughs> แบบว่ามานาหมดฮะ <laughs> โอเค ไป นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เฟสก็จะเสร็จนะฮะ เราก็จะรับ เห็นไหมฮะ ได้ตัวนี้มา เยอะมากฮะ โอเค เราต้องทำทุกวันฮะ ต่อไปอีกดันหนึ่ง ดันนี้ก็ไม่ยากเหมือนดันที่แล้วฮะ เพราะดันนี้เป็นดันลงคนเดียวฮะ สังเกตนะฮะ ดันที่ลงคนเดียวเนี่ยครับ เราจะตีแบบ easy แบบชิลๆเลยฮะ damage ไม่เยอะ เลือดไม่เยอะ เราจะสบายๆฮะ อ่า แล้วก็ let's go ฮะ งานมัน ย้ำนะครับ ระหว่างทำ quest วันหรือ quest อะไร ถ้าเกิดมีทัวร์เราต้องไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราทำดิจิไวท์ได้ไวขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดิจิไวท์หรือ คีริง ดีอาร์ค ดี ทู จำเป็นมากๆครับสำหรับทัวร์ในการเก็บของเพื่อที่จะทำ เพราะฉะนั้นคุ้มฮะ เบรกแป๊บเดียวแล้วไป ยังไงก็คุ้มครับ อันนี้ผมก็จะมา craft ให้ดูนะฮะ ให้มาดูว่าใช้อะไรบ้างอ่ะนี่ฮะ คีริงของไอ้ดิ แว่นตาของผมฮะ มาดูกันฮะ จะขึ้นไหม โซเกลือหรือเปล่า ไหนดูซิ อ่า อยู่นี่ฮะ จัดไปปุ๊บ มา มารอดูฮะ ขึ้นไหม จะขึ้นไหมฮะ หายไปไหนละ อ่า อยู่ไหนหน้า อยู่ไหนหน้า โอเค หนึ่ง สอง กด ฮึบ เรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้ย หาของกันต่อไปฮะ เราอย่าไปย่อ อย่าไปท้อ เกิดเป็นเด็กที่ถูกเลือกฮะ ไป ลุยกันต่อครับ โดยของที่ drop จาก monster หรือบอสที่เราไปตีระหว่าง quest นะฮะ สามารถมาแลกของได้ นี่เลย แต่ผมคิดว่าเราควรทำของให้เสร็จ ทำแว่นตา ทำดิจิไวท์เสร็จแล้วค่อยมาแลกของพวกนี้นะฮะ ดิจิซอยเสริมแกร่งนี้ก็จำเป็นครับ เราก็แลกไว้ ส่วนใหญ่ก็ drop จากบอสที่เราไปตี ไม่ว่าจะเป็นงู หรือตัวต่างๆฮะ ตามแบบเมตาซีดามอนอะไรพวกนี้ฮะ โอเค เราจะไปกันที่ quest ต่อไปเลยฮะ อย่าไปย่อจะไปท้อฮะ เป็นเด็กที่ถูกเลือก quest ต่อไปที่เราจะไปทำก็คือ quest เอ่อปลดโอเมกามอน X Antibody นะครับ โดยที่จะเราจะไปทำเพื่อหาที่ปลดฝั่งอัลฟานะฮะ อ่า เราก็ไปกันเลย รับ quest ที่ดุกมอนกับแมกนามอนนะฮะ โดยผมเนี่ย ยังไม่ได้ ยังไม่เสร็จ quest เลยนะฮะ โอ เอ็กซ์ อะ แต่ผมได้ที่ปลดมาก่อนนะฮะ อ่า ผมก็จะได้มีแค่ quest เดียวคือ quest ของแมกนามอนนะฮะ ที่ตีอย่างละห้าตัว เพื่อที่จะไป แกนหา ของ quest นะฮะ ก็ วันละครั้งครับ ไม่รู้ว่าเดือนนี้จะเสร็จไหม เพราะว่าผมเพิ่งได้ห้าอันเองอะ ซึ่งมันใช้สิบอัน ซึ่งแบบยากมาก เพื่อนๆใช้เวลาเท่าไหร่อะ ผมแบบท้อแล้ว <laughs> แต่ว่าต้องทำนะ ท้อแต่ก็ต้องทำ เพื่อที่จะเอาไปฟิวชั่นนะฮะ ระดับสาย S บวกเป็น U ฮะ จะเก็บไว้ ไปลุย ไปเสร็จแล้วก็ไปส่ง quest กันเลย นี่ฮะ ส่ง quest กับดุกมอนกับแมกนามอนฮะ มาฮะ let's go จัดไปฮะ เรียบร้อยฮะ เปลือกไข่ ตัวเกลืออีกแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณครับทุกคนที่มารับชม ผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน ขอบคุณครับ บุยบุย